เชิญค่ะ เมื่อกี้หนูไปซื้อตั๋วอยู่ข้างล่างป้าเดินผ่านป้าพูดว่าเสนียดใส่หนูป้าเป็นคนยังไง
แล้วมึงรับทำไม
เดี๋ยวนะคะ ก็คือหันมาพูดใส่หน้าเนี่ยก็ต้องมองสิว่าใครเป็นคนพูด แล้วป้าก็หันมาชี้ชี้หน้าหนูอีก
มองทำไมฮะ
อ้าวมีตาก็ไว้มองอย่าอย่าเอาเลยค่ะ เอาแซงความต่ำของคุณออกมาค่ะ
โอ้ยต่ำ
อายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่คะมาด่าเด็ก
แม่มึงอะ
ไม่ไม่ไหรแม่ตามแล้วตามไปไหมคะ
เหี้ยพวกเหี้ย ด้านต่ำ
ขอบคุณค่ะ ขอให้คำทุกคำที่ด่าออกมา ย้อนกลับไปหาคุณพี่ เชิญเลยค่ะ กลับบ้านดีๆนะคะ ขอให้ป้ากลับบ้านดีๆนะคะ ค่ะค่ะ ขอให้ป้ากลับบ้านดีๆนะคะ ลูกหลานเป็นห่วงที่บ้าน กลับบ้านดีๆนะคะ